ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศร้อนๆครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับรถแห่ทีมออดิโอหน่วยสามครับผมว่าเรายัดฟังก์ชันอะไรใส่บ้างคันนี้สิบสองล้อก็ถือว่าฟังก์ชันใหม่เหมือนกันครับผมครับเป็นฟังก์ชันแรกของสิบสองล้อเหมือนกันทุกครั้งเราเจอสิบล้อครับไปไปชมกันครับขั้นตอนแรกครับตู้หมุนครับผมครับ อ่าหลังจากที่เราลงตีนช้างเสร็จครับตีนช้างสามจุดครับหนึ่ง สอง สามจุดทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือหมุนตู้ครับผมครับ หลังจากที่หมุนตู้เห็นไหมครับนี่ก็เป็นเวทีครับชุดใหญ่หนึ่งชุดครับผมคันนี้ผมจัดสรรเวทีใหญ่มากครับผมให้สมกับเป็นสิบสองล้อครับผมสำหรับคันนี้ครับผม เห็นไหมครับผมข้างในครับดูโล่งดูสบายตาครับผมครับนู่นกองอยู่ตรงนู้นครับคันนี้ผมเอาโพ่ไว้ข้างล่างเห็นไหมครับถึงจะเอาโพ่ไว้ข้างล่างดูพื้นที่ตรงนี้ครับผมครับเนี่ย พื้นที่นี้ครับจัดเต็มครับผมกว้างครับนั่นก็ตีเล่นสบายแบบโล่งแจ้งได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับพอเรามีเวทีตัวนี้แล้วเราก็จะมีหนึ่งส่วนครับคือเวทีตรงนี้ครับผมเวลาเราจอดเล่นครับผมครับที่ออกมาแล้วครับผมเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับผมที่เราทำครับตัวนี้มีข้อดีคือไงครับเวลาเราแห่เนี่ยเดินออกแค่นี้ครับก็สามารถนักร้อง entertain ตรงนี้ได้แล้วครับผมถือว่าจุดเด่นมากเห็นไหมครับข้างบนแล้วเราจะเป็นประตูเห็นไหมครับเนี่ยประตูสามารถเลื่อนออกเลื่อนเข้าได้เลยเห็นไหมครับผมครับ นี่ตัวนี้ ไม่ใช่มีแค่นี้ครับสไตล์ของเราครับสามารถดึงออกไปอีกชุดหนึ่งครับผมครับโอ้โหใหญ่มากเวทีครับผมครับครับทีนี้ครับเวทีครับเวทีแล้วจะมีขาอยู่ข้างล่างครับผมครับครับทีนี้พามาดูเวทีข้างล่างครับเนี่ยข้างล่างอะไรเขาต้องใจว่าจะอยู่ไหมเวลาเขาเต้นครับเห็นไหมครับ เราจะมีขาจุดไหมครับนี่ขาล็อกทุกจุดทุกจุดครับผมตอนใช้แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็หมุนได้เลยครับสำหรับตัวนี้ครับผมนี่จะมีเกลียวตัวนี้เห็นไหมครับนี่เกลียวตรงนี้เห็นไหมครับนี่เป็นเกลียวครับเกลียวเพื่อปรับระดับเวทีครับผมครับตอนนี้มันยังซิงอยู่ครับผมอาจจะได้งัดนิดหน่อย นี่เห็นไหมครับนี่พอมาแล้วก็หมุนตั้งกันเลยครับผมครับนี่ ตรงนี้ครับหลายคนสงสัยว่าเราล็อกไงครับนี่ตรงนี้เรามีสลักครับผมเนี่ยสลักดึงครับผมครับพอเสร็จแล้วแล้วก็เอาสลักออกครับสลักไปสองฝั่งครับนี่ก็สามารถ ดึงเข้าไปได้เลยครับผมครับง่ายๆครับผมครับ นี่ครับ นี่ดึงเสร็จแล้วครับเราก็ล็อกครับไม่มีดิ้นแล้วก็จะมี ขาข้างล่างครับผมครับเห็นไหมครับมองดูครับฝั่งนี้ครับถือว่าได้ฟังก์ชันที่ใหญ่มากสำหรับเวทีครับผมครับในขั้นต่อไปครับที่เราวางแผนไว้เราจะมีสลักหรือโครงทัด ออกมาอีกหนึ่งสไลด์ครับเพื่อให้ไฟครับมาถึงทางหน้าเวทีครับผมครับนี่หนึ่งจุดที่เรากำลังทำครับผมครับเพราะว่ามีเหล็กข้างหน้าฝากอีกหนึ่งชุดมันก็จะใช้ไฮดรอลิกอีกหนึ่งชุดในการทำงานครับผมครับวางแผนไว้แล้วครับรอแต่ทำอย่างเดียวครับผมนี่ระบบเวทีก็จะใหญ่ขนาดนี้ครับผมครับตอนนี้ จากตอนนี้เสร็จแล้วครับผมครับต่อมากันเลยครับคือฝั่งหน้าฝั่งหน้าแล้วก็มีฟังก์ชันหลายอย่างไม่ว่าเป็นตู้ยื่นตู้หมุนหน้าครับหลายอย่างหลายจุดครับผมครับไปทีนี้เราก็จะรันตู้หมุนตู้ยื่น นี่เห็นไหมครับตู้ยื่นครับก็มาอย่างนี้เลยครับผมครับเพื่อซับเสียงด้านข้างเวลาจอดเล่นให้สมดุลที่สุดครับผม หลังจากที่เราดูโฉมข้างล่างนะครับผมทีนี้ผมจะมาดูข้างบนครับดูครับมองดูข้างบนครับโอ้โหเขาบอกเลยว่าคันนี้ผมแบบมาครับพื้นที่โล่งสะดวกสบายในการเล่นเห็นไหมครับนักดนตรีจะอยู่มุมนี้ก็ได้ได้ครบครับมุมนี้ก็ได้ได้ครบชั้นสองก็ได้ก็ได้อีกฝั่งนู้นก็ได้อีกโอ้โหครับถือว่าอลังการงานสร้างมากสำหรับที่เราแบบมาสิบสองล้อครับผมครับไม่ว่าเป็นด้านหน้าครับเห็นไหมครับพื้นที่ตรงนี้สองเมตร พื้นที่ตรงนี้สองเมตรสี่เมตรครับโอ้โหดูครับว่าความสามารถของรถแห่สมัยนี้มันไปถึงไหนแล้วครับผมครับเราก็พยายามออกแบบตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าให้ตอบโจทย์มากที่สุดสมดุลมากที่สุดครับผมสำหรับคันนี้เราแบบหลายอย่างไว้เป็นทางด้านความสูงของรถครับผมเราพยายาม save ความสูงรถลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับผมครับสมัยแต่ก่อนอาจจะมีตู้โจทย์เป็นที่ตั้งในการทำรถแห่แต่สมัยนี้ครับผมครับตั้งยังไม่ได้นะครับผมโจทย์ความสูงรถคือที่ตั้งครับเพื่อทำการตู้มาใส่รถแห่แต่ละใบแต่ละช่วงแต่ละจุดครับรถแต่ละคันที่ผมทำอยู่ตรงนี้ครับผมขึ้นโครงก่อนตู้ตามทีหลังเพราะว่าสมัยนี้ความสูงรถเป็นหลักทำในบริษัทเราความสูงอยู่ประมาณสี่เมตรสิบ สี่เมตรยี่สิบเพราะว่าเราจำกัดความสูงครับให้ลูกค้าวิ่งเข้าวัดได้วิ่งแห่ตามหมู่บ้านได้สะดวกสบายไม่ติดสายไฟอย่างนั้นคืออุดมการณ์ที่เราทำงานให้ลูกค้าครับผมจะประมาณนี้สำหรับโครงสร้างทีมโอในสาม สิบสองล้อครับก็ขอบคุณทีมโอในสามครับที่ไว้ใจเลยครับให้ออกแบบคันใหม่ให้ครับผมก็ไว้ชมฟังก์ชันเสียง edit ต่อไปครับผมคุณครับผม